ไปดูภารกิจของกองทัพในการช่วยเหลือประชาชนนะคะ ไปเริ่มต้นกันที่บรรยากาศทุ่งนาสวยงามกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานค่ะ ไปกันที่แปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์ตำบลบ้านนาอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรนะคะ โดยพลเอกทรงวุฒิจิตตานนท์ผู้ประสานงานโครงการทหารพันธุ์ดีสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ ท่านเป็นประธานในพิธีเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวปทุมธานี1เมล็ดพันธุ์พระราชทานที่แปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์แห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะ โดยมีพลโทจิราวัฒน์จุลากุลที่ปรึกษากองทัพภาคที่ 3 เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 พลตรีกิติพงษ์แจ่มสุวรรณผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 และหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิษกุล กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือว่า BAFS Group รวมทั้งกำลังพลพี่น้องเกษตรกรได้ร่วมกันเกี่ยวข้าวปทุมธานี1เมล็ดพันธุ์พระราชทานโครงการทหารพันธุ์ดีถ่ายทอดองค์ความรู้การปลูกข้าวอินทรีย์ทฤษฎีใหม่ปลอดภัยจากสารเคมีในช่วงฤดูการทำนาปี 2565 ค่ะ
กองทัพภาคที่3นะครับร่วมกับกลุ่มบริษัทขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1มอบให้เกษตรกรในพื้นที่คลังน้ำมันที่พิจิตรนะครับและก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์โดยใช้พื้นที่แปลงนาข้าวด้านทิศตะวันตกของคลังน้ำมันพิจิตรจำนวน143 ไร่นะครับมีพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 9 รายด้วยกันสำหรับผลผลิตทางการเกษตรในด้านครั้งนี้นะครับส่วนหนึ่งก็นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็นำไปแปรรูปเป็นข้าวปลอดสารเคมีบางส่วนก็นำเป็นเมล็ดข้าวปลูกขยายพันธุ์ต่อไปครับ